วันนี้ชาวบ้านมาช่วยปลูกต้นเข็ม 5,000 ต้น ก็ปลูกไปเยอะแล้วแหละ ฝนตก ถ้าจะให้เสร็จวันนี้คงไม่เสร็จ ท้องฟ้ามืด ฝนก็อาจจะไม่แรงเหมือนเมื่อวาน แต่ฟ้ามันมืด ฝนเริ่มลงละ มันตกหยุดหยุดอยู่อย่างเงี้ย คงจะปลูกต้นไม้ไม่เสร็จ คงรอเป็นวันพรุ่งนี้ เพราะว่าช่วงบ่ายชาวบ้านเขาก็จะไปห่อข้าวต้มขนม เตรียมมาทำบุญตักบาตรพรุ่งนี้วันพระ เขาจะมีประเพณีข้าวอะไร ข้าวสลาก ข้าวสาก ภาษาอีสานเขาเรียกว่าย้ายข้าวสาก คือทำบุญหาบรรพบุรุษ ว่าไม่แรงมันถล่มมาอีกละ ค่อนข้างแรงแล้วทีนี้ โอ้โห มืดหมดเลยบนท้องฟ้า งานวันนี้การปลูกต้นไม้ก็คงจะได้ประมาณนี้ แต่ก็เหลือไม่เยอะ เกือบเสร็จละ เหลือไม่เยอะ ว่าไม่แรง <laughs> มันถล่มมาเลย นี่ก็เหตุการณ์คุณฝนมาเยี่ยมวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2566 มากับสายฝน